พิณโป่งพิณไฟฟ้าที่มีเหล็กปรับขันคอปรับขันคอนะครับเบ้าประจำทุกคลิปครับพี่น้องบัดนี้หลายคนนะครับบ่เข้าใจว่ามันมีแล้วมันเป็นจังไดมันใส่จังไดนะครับสำหรับค่ายพิณร้อยเอ็ดแล้วนะครับพี่น้องซื้อไปอาจจะเก็บรักษาบ่ดีอาจจะโดนความชื้นนะครับความเย็นความร้อนนะครับไม้ก็มีการบิดโตไปตามสภาพอากาศคือเขาต้องเก็บให้ดีนะครับผมซึ่งมันมีโอกาสเป็นได้ทุกไม้ทุกแบบทุกรุ่นทุกค่ายนะครับอาการติดเฟสนะครับติดเฟสเป็นจังไดบัดที่นี่ติดเฟสกะเสียงสิเป็นจังซี่ครับเห็นบ่ครับมันสิบ่ใสนะครับผมมันสิบ่ได้อันนี้คือเสียงพิณธรรมดาแต่ว่าคันติดเฟสนี่ครับเสียงสิเป็นแบบนี้ครับพี่น้องพอเป็นแบบนี้แล้วนะครับซื้อพิณร้อยเอ็ดไปนะครับสีแถมประแจให้แบบนี้นะครับนี่เป็นประแจแบบนี้นะครับผมเป็นประแจเอาไว้ปรับนะครับที่บอกว่าแถมหกเหลี่ยมปรับขันคอนะครับอ่าสิพิมพ์ใบสู่โตสู่รุ่นสู่แบบนะครับสำหรับขายพิณร้อยเอ็ดนะครับเฮาก็ทำการย่อนสายเนี่ยนะครับนี่ผมเฮ็ดให้เบิ่งสดๆเลยครับพี่น้องนะครับผมย่อนสายเอาสายออกนะครับเอาออกจากร่องเพราะว่าเฮาสิใส่หกเหลี่ยมเนี่ยในการขันนะครับถ้ามันติดเฟสนะครับพี่น้องขันนะครับผ่านไปนะครับให้ออกนอกโตเดอร์นะครับขันให้ขันให้ดันไปนะครับนี่ทวนเข็มนาฬิกานั่นแหละดันออกนอกโตเจ้าของนะครับนี่ว่าหามันติดอยู่สองติดบ่หลายเฟสสองเฟสนะครับแต่ว่าต้องสอดเข่าให้มันเข่าหู้นี่พี่น้องนะครับผู้ลางคนนี่มันว่าท่านในเข่าหู้นะครับถ้ามันเข่าหู้เนี่ยมันสิรู้สึกแน่นๆนะครับผมต้องให้มันรู้สึกแน่นตอนที่เราหมุนไปเนี่ยรู้สึกว่ามันแน่นนะครับเราถึงจะเราถึงดันไปนะครับสักสามเทียนะครับสักสามเทียคันบ่ได้ติดแบบหลายช่องนะครับยังติดหนึ่ง สอง สามนี่เสียเอาจักประมาณสามเทือนะครับเบิ่งก่อนนะครับแล้วก็มาเคียงสายนะครับเคียงสายเบิ่งช่องที่มันติดเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยตั้งสายขึ้นนะครับเดี๋ยวผมเปิดเสียงนะครับบัดที่นี่ที่จริงแล้วนี่เฮาเสร็จปุ๊บนี่เฮาต้องรอสกอนนะครับผมเพราะว่าไม้มันก็สิให้เวลามันแบบได้บิดโตดันโตของมันแหน่จักหน่อยนะครับผมแต่อันนี้ผมก็สิเฮ็ดให้เบิ่งสดๆเลยนะครับผมว่าให้มันติดอยู่ช่องนี้เนาะเห็นป่ะครับมันหายแล้วหายทุกช่องเลยเห็นป่ะเนี่ยอันนี้คือเล่นปกติเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ทุกช่องเลยเห็นไหมครับ หายนะครับ อันนี้ไม่ได้ตัดต่อด้วยนะ <laughs> นะครับ ผมสดๆเลยนะครับ ผมอาจจะยาวแน่แต่ว่ามีประโยชน์กับพี่น้องแน่นอนนะครับซื้อพิณร้อยเอ็ดไปแล้วนะครับบ่ต้องผิดหวังนะครับเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่เป็นขันเกิดปัญหาแบบนี้ส่งกลับคืนมานะครับ เดี๋ยวทางร้านดูแลบริการให้นะครับ ค่าใช้จ่ายบ่มีมีแต่ค่าส่งกลับขันผู้ใดซื้อไปโดนๆแล้วเจอปัญหานี่นะครับ ผมอ่าเราแก้บ่ได้แก้เองบ่ได้เรายังดูแลให้ท่านเหมือนเดิมนะครับสำหรับค่ายพิณร้อยเอ็ดทุกสาขานะครับของครูพงษ์นะครับ ผมการันตีได้นะครับบ่ผิดหวังสำหรับตัวนี้กับพิณรุ่นสิงขรนะครับ ผม สามพันห้าร้อย อีเขียวเหนียวสับครับผม สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งผู้ใดสนใจทักเข้ามากันแล้วกัน ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมจนจบครับผมสวัสดีครับ